ดาราสาวฮอตวัย สิบแปด อวดโฉมรถหรูคันใหม่ สวยรวยเก่งครบเครื่อง สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันอีกแล้วค่ะ เก่งแต่เด็กจริงๆค่ะสำหรับอาอายกรณิต เล้าสุบินประเสริฐ นักร้องและนักแสดงสาวชื่อดังมากฝีมือ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลายด้าน เรียกได้ว่าสวยแล้วยังเก่งขยันทำงาน จนกระทั่งล่าสุดเธอนั้น ก็ได้เก็บเงินซื้อรถหรูป้ายแดงของตัวเองได้แล้วค่ะ โดยสาวอาอายโพสต์เฟซบุ๊กน้องอาอายกรณิตเล้าสุบินประเสริฐเผยโฉมรถหรู พร้อมแคปชั่นระบุว่า พาพี่ใหญ่กลับบ้านขอให้พากันไปรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ